มาเลยหวานมาเลยนะ ไปเลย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 นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปอยู่ เอาอยู่มือแรงกับอะไรนี่น้ำมันนี่ใจเนี่ย แรงจะหน่อยบริพอหนามันเนี่ยเมื่อเนี่ย
บ๊ายบาย
เอ้ยโอ้ยกินกับนมปุ่นนะปุ่นนะเอ้ยกินเก่งอี นี่ฮะฮะฮะ ดูเกิดมากินเลยเพาะไอ้เนี่ย ว่าธรรมดาวะเนี่ย มากินเลยเพาะไอ้เนี่ย อ่ะ อ่ะ เรื่อย ไปเลยเนี่ยไปเลย อืม เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย ฮะ แม่
อืม ฮะ
ว่าเย่เดนตี้ไปดอกกิน
เขาอย่างวะ
เนี่ย เดี๋ยวใหญ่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  ใหญ่เนี่ย นี่นี่นี่จะไปไหนไปดิดบนหน่อย
บ่จักว่ามันแหละ